สวัสดีค่ะ ดูไพ่สายฮิวใจ หนึ่ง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  ทาโร่นะคะ วันนี้มาพบกันในหัวข้อนะคะ มีคนจ้องจับผิดคุณ ให้ไพ่บอกว่าเพราะอะไรนะคะ เพราะเหตุผลใดเขาถึงคอยจ้องจับผิดคุณนะคะ ศัตรูลับๆของคนคนนี้เขาเป็นใครนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะคุณผู้ชม เรามาดูกันว่าคนที่คอยจับผิดคุณนะคะ ศัตรูลับๆคนนี้เขาเป็นใครเกี่ยวข้องอะไรกับคุณนะคะ อ่ะ แม่หมอขอจับไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ ใจเย็นๆนะคะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมไม่ต้องรีบคอมเมนต์นะ ดูไพ่แบบดูเรียวตามธรรมชาติคุณผู้ชม อ่ะ มาดูซิว่าศัตรูลับๆคนที่คอยจ้องจับผิดคุณเขาเป็นใครต้องการอะไรจากคุณนะคะ มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับคุณนะคะ ขอให้ไพ่ออกมา อย่างแม่นยำนะคะคลิปนี้ มาเริ่มกันเลย ไพ่แม่หมอทำไมเป็นแบบนี้ สักครู่นะคุณผู้ชม ไพ่แม่หมอเขากลับด้านกลับไปกลับมา แป๊บนึงนะคะ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ ดูไพ่แบบสดๆก็อย่างนี้แหละนะคะ อ่ะเริ่มใบที่หนึ่ง ตัวคุณ คุณคง คุณคงจะคิดมากเรื่องนี้แหละนะคะคุณผู้ชม เรื่องที่มีคนจ้อง คอยจ้องจับผิดคุณ เหมือน จ้องจะทำลายคุณนะคะ ทำลายชื่อเสียงหรือทำลาย ความมั่นใจทำลายสิ่งที่คุณกำลังทำกำลังสร้างอยู่นี้แหละนะคะ คุณกำลังคิดมากด้วยนะคะ สิบไม้เท้าคิดมากและก็แบก เรื่องนี้ไว้เต็มเลยนะคะ ทุกข์ใจเรื่องนี้มากคุณผู้ชมนะคะ อามาดูกันนะคะใบที่สองจะบอกอะไรนะคะ เรื่องที่คุณคิดมากทุกข์ใจอยู่นี้นะคะ จะเป็นยังไง ไพ่บอกว่าให้คุณปล่อยวางนะคะเนี่ย ปล่อยวางนะคะ เหมือน ไม่ต้องไป เขาเรียกอะไรล่ะ Six of Six Six of Pentacles เนี่ย คือปล่อยวางนะคะ ปล่อยให้เป็นไปตาม คนที่ทำที่คิดกับเราไม่ดีเนี่ยก็ปล่อยไปนะคะ เราดีสักอย่างนะคะ คุณผู้ชม ไม่มีทางที่จะทำอะไรเราได้หรอกนะคะ คนที่คิดทำร้าย ทำลายชื่อเสียง จ้องจับผิดเราเนี่ยนะคะ เหมือนไพ่บอกว่าให้ปล่อยวางนะคะ ปล่อยให้เขาทำไปเถอะนะคะ เขาคิดเขาจะทำอะไรก็ปล่อยเขานะคะ ถ้าเราไม่เอามาใส่ใจ เราไม่เก็บมาใส่ใจเนี่ยนะคะ เหมือนคนที่ว่าเราด่าเรานะคะ ถ้าเราไม่รับก็จะกลับคืนไปหาเขานั่นแหละนะคะ เดี๋ยวใบที่สามนะคะ อ่ะ ใบที่สามไพ่จะบอกอะไร เหมือนเขาไม่พอใจเราอะไรบางอย่างนะคะ คนเหมือนไม่ชอบเราไม่พอใจเรานะ สามดาบเนี่ยนะคะ ทำอะไรก็ไม่ถูกใจเขาไปหมดแล้วนะคะ สามดาบขึ้นมา ไพ่บอกว่าปล่อยวางอย่าไปคิด อย่าไปคิดมากนะคะ อย่าไปวิตกกังวล อย่าไปใส่ใจกับเรื่องนี้ให้มากนะคะ ปล่อยวางนะคะ คุณผู้ชม เขาทุกข์เขา จ้องจับผิดเรานะคะ เขาก็เป็นทุกข์เขาแล้วแหละค่ะ ขอให้สามดาบกลับคืนไปหาเขานะคะ <laughs> อ่าเรามาเริ่มกันนะคะ แล้วคนที่ต้องจับผิดคุณจะทำลายชื่อเสียงคุณเนี่ยนะคะ ศัตรูลับๆคนเนี่ย เขาเป็นใครและเขาต้องการอะไร เขามีความเกี่ยวข้องอะไรกับคุณนะคะ เอาทีละข้อ เอาทีละข้อก่อน คนศัตรูลับๆ คนที่เขาจ้องจับผิดคุณ คอยทำลาย ชื่อเสียงคุณนะคะ ไม่สนับสนุนคุณเนี่ย เหมือนทำอะไรก็ จะมีความขัดแย้งกับคุณเนี่ย เอาเขาเป็นใครก่อนนะคะ สามใบเขาเป็นใครนะคะ สามใบคือพลังงานของศัตรูลับๆคุณเนี่ย ที่เขาคอยจ้องจับผิดคุณอยู่เนี่ยนะคะ คอยขัดแย้งกับคุณตลอดเนี่ยนะคะ เขาเป็นใครก่อนนะคะ สามใบคุณผู้ชม คนบนโลกออนไลน์นี่แหละนะคะ คนที่สื่อสารกันแบบ อาจจะไม่เคยเห็นตัว ตัวตนกันจริงๆด้วยซ้ำนะคะ สื่อสารกันบนโลกออนไลน์นะคะ โลกโซเชียลเนี่ยนะคะ The World นะคะ คนต่างถิ่นต่างต่างแดนได้นะคะ คือเขาก็อาจจะอยู่ไกลๆ อยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดต่างอำเภอนู่นแหละนะคะ สื่อสาร กับเราได้ก็ด้วยโลกโซเชียลโลกออนไลน์นี่แหละนะคะ โซเชียลมีเดียนี่แหละนะคะ นี่แหละคือตัวตนของเขาใบที่หนึ่ง มาดูใบที่สอง เขาก็พอตัวเขาเหมือนกันนะคะ ถ้าเขาเป็น ถ้าเขา เอ่อ เปรียบเทียบนะ เปรียบเทียบ เขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงบนโลกออนไลน์คนหนึ่งก็ได้นะคะ หนึ่งเหรียญเนี่ย พอตัวเลยนะคะ ฐานะทางสังคม โลก โลก บนโลกออนไลน์ของเขาก็เหมือนเขามีคนที่เป็นคนที่มีชื่อเสียงคนหนึ่ง ถ้าไม่มีชื่อเสียงก็คือเขาพยายามที่จะมีตัวตนนะคะ ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ ในโลกออนไลน์เนี่ย เขาพยายามที่จะสร้างตัวตนของเขาให้เป็นจุดเด่นนะคะ เอามาดูใบที่สามนะคะ ศัตรูลับๆใบที่สามออกมา อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดีย อาจจะเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัว บุตรหลานบริวารนะคะ ไพ่ใบนี้อาจจะบอกมาบ่อยแล้วแม่หมอก็พูดบ่อย พูดซ้ำๆพูดเดิมๆนะคะ แต่ที่พูดซ้ำๆพูดเดิมๆก็เพราะว่าไพ่ออกมานะคะคุณผู้ชม อย่าคอมเมนต์อะไรมานะคะ ดูไปผ่านๆดูไปเพื่อความบันเทิงนะคะ อืม อ่ะ แล้วรู้แล้วนะคะ เอาอีกสามใบค่ะคุณผู้ชม มันจะน้อยไป เอาเขาเป็นใครอีกสักสามใบนะคะ เขาเป็นคนที่ขัดแย้งกับคุณนี่แหละนะคะ ไม่ชอบตัวตนของคุณ ไม่ชอบความเป็นคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็มักจะมีความขัดแย้งนะคะ ไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบไม่รับนะคะ ความเห็น ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ คือเขาไม่ชอบเรานะคะ บอกตรงๆก็คือคนไม่ชอบยังไงก็ไม่ชอบนะคะ ห้าไม้เท้าเนี่ยนะคะ อืม เก้าดาบ คนคนนี้คุณก็รู้ดีพยายามปิดกั้นด้วยนะคะ ยิ่งปิดกั้นยิ่งบล็อกเท่าไหร่ก็ยิ่งเข้ามานะคะ คุณผู้ชม ปิดกั้นบล็อกตัวเองตลอดเลยกับคนคนนี้นะคะ คนที่เหมือนคุณรู้ดีว่าคนคนนี้จ้องจับผิดคุณจ้องทำลายชื่อเสียงคุณ จ้องทำลายชีวิตคุณนะคะ เนี่ยคุณรู้ดีจนไพ่ใบนี้เหมือนนี่เห็นไหมคุณรู้นะว่าใครจ้องจับผิดคุณเรื่องอะไรนะคะ คนที่คิดกับคุณไม่ดีก็แล้วกัน คนที่ไม่ชอบคุณนั่นแหละหวังทำลายคุณนั่นแหละนะคะ แต่เห็นไหมทำอะไรคุณไม่ได้นะ คุณเป็นคนที่เซฟตัวเองรักษาตัวเองนะ เป็นคนที่ป้องกันตัวเองเห็นไหมคะ ดาบมันดาบอะเก้าดาบแต่ไม่ได้ใกล้ตัวคุณเลย ดูไพ่นี้ชัดๆคุณผู้ชม เห็นไหม ผู้หญิงคนนี้เขาจะ เหมือนปกป้องหัวใจ ปกป้องร่างกาย ปกป้องตัวเขาอ่ะ เขาเอามือปกป้องไว้แล้วดาบอ่ะ ไม่ได้ถูก ไม่ได้แตะผิวเขาเลยนะคะ คุณก็คนหนึ่งอะนะคะ ที่เซฟตัวเองเก่งนะคะ ไม่มีใครทำอะไรคุณได้หรอก คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาดรู้ทันคนด้วยนะคะ คุณก็คนหนึ่งเหมือนกันนะคะ อ่ะมาดูไพ่ใบที่สาม เขาเป็นใครอีกคะ รู้เยอะไพ่ออกมาเหมือนว่า ไม่ไม่เหมือนไม่รู้จักกันดีอะนะคะ เหมือนไพ่ที่ ไม่รู้จักกันดีแต่เหมือนรู้จักกันบนโลกโซเชียลแล้วคอยจ้องทำลายกันนะคะ ไพ่หนึ่งดาบ อะไรที่จะทำร้ายคุณเนี่ยไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาเนี่ย คุณจะชนะทุกทุกสิ่งทุกอย่างทุกอุปสรรคที่เข้ามานะคุณชนะนะคะ เห็นไหมดาบสวยงามมาก เหมือนดาบเนี่ย ตัดตัดอุปสรรคได้ทุกอย่างนะคะ ไม่มีใครที่จะทำลายทำลายคุณได้นะหนึ่งดาบคือไพ่แห่งชัยชนะนะ อืมนะคะ รับเลยนะคะแม่หมอก็ขอรับด้วยนะคะหนึ่งดาบเล่มเล่มนี้สวยมากนะคะ เออ ดาบแห่งชัยชนะนะคะ ไม่มีอะไรหยุดคุณได้หรอกนะคะ อ่ะรู้แล้วว่าเขาเป็นใคร แล้วตอนนี้เรามาเรามามารู้ความ ที่เขาจ้องจับผิดคุณนะคะศัตรูลับๆคนนี้ รู้แล้วว่าเขาเป็นใครแล้วเขาต้องการอะไรจากคุณนะคะ อืมเขาต้องการอะไรนะคะเขาถึงทำแบบนี้เขาถึงจ้องจับผิดคุณนะคะ เขาต้องการอะไรจากคุณนะคะ ขอไพ่ที่ชัดเจนนะคะคุณผู้ชม แม่หมอจะสับไพ่ให้ละเอียดนะคะ โอ้ยไพ่ออกมาชัดเจนต้องการที่จะเอาชนะคุณนะคะ ข่มคุณบูลลี่คุณนะคะทำให้คุณสูญเสียความมั่นใจ ทำให้คุณสูญเสีย เรียกอะไรแม่หมอก็พูดไม่ถูก <laughs> สูญเสียความมั่นใจสูญเสียการ เอ่อ ที่คุณทำอยู่แหละไม่ว่าเป็นงานอะไรก็ตามนะคะ หวังที่จะเอาชนะคุณจะล้มคุณนั่นแหละนะคะ มีความต้องการที่จะเอาชนะคุณจริงๆนะคะเนี่ย ต้องการให้คุณเป็นเป็นในสิ่งที่เขาอยากให้เป็นก็คือด้อยกว่าเขานะคะอืม เหมือนบังคับนะคะเนี่ยเหมือนบังคับเหมือนบูลลี่นะเหมือนบูลลี่เหมือนบังคับเหมือนต้องการจะเอาชนะแล้วก็ เหมือนจะเป็นอุปสรรคขัดขวางในการดำเนินชีวิตการทำงานการสู่ไปไปสู่จุดหมายของคุณนะนะเขาต้องการอย่างนั้นนะคะ ต้องการบูลลี่คนอื่นนะคะ ต้องการเหยียบย่ำแล้วก็ต้องการชนะนะคะ อืมเพราะความสะใจหรือเปล่าคะ <laughs> เหมือนลง เหมือนคุณกับเขาลงในสนามรบเลยนะคะ ห้ามหันสู้ฝ่าฟันเอ้ยฟาดฟันกันเหมือนแม่ทัพ กำลังลงสนามสู้กันเลยนะคะ แต่คุณมีมีหนึ่งดาบขึ้นมาคุณชนะอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชมเอามาดูกันต่อเขาต้องการอะไรนะคะ ต้องการทำให้คุณแบบเหมือนแม่อึดอึดอัดกดดันไปต่อไม่ได้นะคะ เออเขาเรียกอะไรเนี่ยแปดดาบนี่ก็คือ อยู่ลำบากอะทำอะไรเหมือนเห็นไหมคะ มีโซ่มัดอยู่ที่มือมือของคุณนะ เหมือนเขาต้องการที่จะ ตัดตัดทุกช่องทางที่คุณทำอยู่นะคะ ถ้าคุณทำอะไรอยู่เนี่ยเขาก็จะตัดช่องทาง นะคะขัดขวางทำให้คุณทำอะไรติดติดขัดขัดนะคะ ไปต่อแบบลำบากนะคะเออ เขาเรียกอะไรออก <laughs> ทำให้กดดันมากๆนะคะเนี่ยในการทำงานหรือการใช้ชีวิตนะคะ เขาพยายามกดดันคุณนั่นแหละนะคะ ขัดขวางขัดขวางทุกอย่างทุกทางที่ที่ที่จะทำได้นะคะ อ๋อเขาต้องการที่จะขัดขวางการไปสู่ความสำเร็จของคุณนะคะ เอามาดูกันต่ออีกหนึ่งใบเขาต้องการอะไร ขัดขวางจะให้คุณไปสู่ความสำเร็จนะคะ อ่า สองไม้เท้านะคะ เขาอาจจะเป็นคู่แข่งคุณก็ได้นะ ทำอาชีพเดียวกับคุณนะนะคะ <laughs> ทำอาชีพเดียวกับคุณนะคะเออแล้วก็ อยู่ในกลุ่ม ประเภทงานเดียวกันก็ได้นะคะแล้วเขาอยากเอาชนะคุณนะคะ เอามาดูกันต่อนะคะแล้วเขาจะทำอะไรคุณได้ไหมนะคะ ไปเร็วนะคะ เพราะตอนนี้ทำตอน เช้าแล้วนะคะคุณผู้ชมเจ็ดแปดโมงเก้าโมงอากาศก็จะร้อนๆแล้วนะคะ อ่ะ อ๋อเขาต้องการอย่างนี้แล้วเขาจะ แล้วไพ่ ชุดนี้สามใบ สุดท้ายนี้จะบอกว่าแล้วเขาจะทำสำเร็จไหม ไพ่บอกว่าเขาทำไม่สำเร็จเพราะคุณมีกัลยาณมิตรที่ดีมากมายที่รักคุณ เห็นไหมคะหกถ้วยเนี่ยหมายถึงคุณมีคนที่รักคุณมากนะคะ คนเกลียดคุณก็มีนะคะคนรักคุณมีมากกว่านะคะเห็นไหม เขาจะแพ้ภัยตัวเองนะคะเพราะคนที่รักคุณมีมากกว่านะคะคุณเป็นคนที่น่ารักนะ อ่าผู้คนก็จะรักคุณนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ สื่อออกมานะคะ ไพ่หกถ้วยนี้สื่อ สื่อถึงจิตใจของคุณ นะคะแล้วก็เหมือนมี กัลยาณมิตรนะคะมีพลัง เขาเรียกอะไรนะมีพลังเล็กๆที่สนับสนุนคุณอยู่นะคะ เห็นไหมไพ่ไพ่บอกมาแบบนี้นะคะอ่ะมาดูไพ่ ใบที่สองนะคะสำหรับ คำตอบที่ว่าเขาจะทำสำเร็จไหมนะคะ อือหือนะคะ The High Priestess นะคะ ราชินีพระจันทร์ เขาไม่มีวันที่จะทำสำเร็จนะคะ เพราะว่าไพ่ออกมาอย่างนี้หลายคลิปแล้วนะคะ คุณเป็นคนมีเซนส์ไงคะ ราชินีพระจันทร์เนี่ย อ่า คุณเป็นคนมีเซนส์ดูคนออกนะ มีลางสังหรณ์แม่นนะคะ แล้วใครจะทำอะไรคุณได้ล่ะคะ คุณเป็นพ่อมดแม่หมอนะคะ <laughs> คุณมีเวทมนต์ คุณมีพลังวิเศษ <laughs> คุณมีลางสังหรณ์นะคะ สามารถหยั่งรู้อะไรได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ คุณมีพลังวิเศษในตัวนะคะ เออ มีพลังมีลางสังหรณ์นะคะ ใครมาร้ายใครมาดีเนี่ย คุณจะดูออกหมดเลยนะคะ คุณเป็นราชินีพระจันทร์นะคะ อ่ะใบสุดท้าย เห็นไหม มีคนที่จะล้วงความลับ มีคนที่จะทำอะไรลับหลังคุณหักหลังคุณนะ ทำอะไรแบบให้คุณเสียหายนะนะคะ เจ็ดดาบ ดูสิ เจ็ดดาบเนี่ยมีคนจะทำอะไรลับหลังคุณนะคะ ไพ่ออกมาอย่างนี้ขอขยาย Page of Pentacles นะคะ อืม Page of Pentacles ต้องการทำลายชื่อเสียง ทำลายอนาคตนะคะ อืม มาดูอีกใบ โอ้ย สิบดาบ ต้องการให้คุณ ไม่ให้ ไม่ได้ ถ้าคุณทำอะไรอยู่เนี่ยนะคะ เขาก็หวังให้คุณล้มเลยนะคะ ไม่มี ไม่มีตัวตน <laughs> เหมือนทำให้คุณไม่มีตัว ตัวตนนะคะ ถ้า ถ้าเสียชื่อเสียงเนี่ยก็คือหายไปจาก <laughs> หายไปจากกลุ่มคน หายไปจากผู้คนเลยนะคะ หายไปจากโลกออนไลน์ โลกโซเชียลเลยนะคะ ถ้าเกี่ยวกับชื่อเสียงอะนะคะ เนี่ย ทำให้คุณจมคุณแบบนี้เลยเหยียบย่ำซ้ำเติมทำลายนะ อื้อหือ สิบดาบนี่แรงนะ เขากะจะให้คุณไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด <laughs> ในโลก แห่งโลกที่ เอ่อ โซเชียลมีเดียเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าคนที่มีเกี่ยวข้องกันนะทางโลกโซเชียลมีเดียนะคะ ทางโลกออนไลน์เนี่ยก็คือทำให้คุณไม่ให้เกิดนะคะ ทำลายชื่อเสียงแบบ ไม่ให้คุณมีชื่อเสียงใน ใน ในทางนี้นะคะ เออ แรงนะคะ แต่คุณดันเป็น คิงดาบซะด้วยนะคะ คิงดาบแล้วก็หนึ่งดาบนะขึ้นมาตรงกันเลย ก็บอกแล้วว่าค่ะว่าเขาทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ คุณมีหนึ่งดาบแล้วก็เป็นคิงดาบนะคะ ขอจบแค่นี้นะคะคุณผู้ชมชัยชนะเนี่ยเป็นของคุณนะคะชัยชนะเป็นของคนที่ไม่คิดร้ายกับใครนะคะใครคิดร้ายก็กลับไปถึงคนนั้นเถอะนะคะใครคิดไม่ดีก็กลับไปถึงคนนั้นเถอะใครด่าใครว่าเราเราไม่รับก็กลับไปหาเขาเถอะนะคะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะคะ รับแต่สิ่งดีๆบวกๆนะคะถ้าพลังงานไม่ตรงไม่ใช่ก็ผ่านนะคะหรือไม่ก็ดูแค่เป็นความบันเทิง เป็นกำลังใจให้แม่หมอได้นะคะคอมเมนต์น่ารักเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ